สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ครูน็อบสอนเด็กกลุ่มฟันน้ำนม ขี่จักรยานขาไถ ส่งเสริมบุคลิกในการยืนการเดินพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ให้แข็งแรง ที่บริเวณลานกิจกรรมศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ผู้สื่อข่าวรายงานพบครูน็อบผู้ฝึกสอนสมุทรปราการบาลานไบสอนเด็กกลุ่มฟันน้ำนมขี่จักรยานขาไถ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับเด็กเล็กอย่างมาก เพราะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กได้ทุกด้าน ทั้งด้านการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ให้แข็งแรง เป็นการฝึกการทรงตัวแก่เด็ก รวมทั้งช่วยฝึกสายตา การแยกแยะสี การประเมินระยะทาง การใช้มือและแขนเพื่อบังคับทิศทาง และการใช้กล้ามเนื้อขาที่ออกแรงเดิน อีกทั้งจักรยานขาไถยังช่วยลดพฤติกรรมการติดหน้าจอแก่เด็ก เพราะในช่วงวัยของพวกเขาต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกาย การเล่นจักรยานขาไถ ช่วยส่งเสริมบุคลิกในการยืน การเดิน และขณะเดียวกันเด็กๆ จะมีสมาธิมากขึ้น รู้จักเรียนรู้ในการประเมินกับอุปสรรคเส้นทางที่ต้องเจอ รวมไปถึงเด็กๆ มีความสุข รู้สึกสนุกเวลาที่ได้ฝึกหัดกับจักรยานทรงตัวทำให้เด็กมีสุขภาพจิตที่ดี สิ่งที่สำคัญในการเล่นจักรยานขาไถคือต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแก่เด็กเล็กดังนั้น การเลือกจักรยานขาไถอุปกรณ์ป้องกันการล้มจึงมีความสำคัญอย่างมาก ซึ่งอายุและส่วนสูงของเด็กเป็นอันดับแรกที่พ่อแม่ต้องพิจารณาในการเลือกจักรยานขาไถ โดยควรเลือกจักรยานที่มีส่วนสูงพอดีกับลูก เพื่อให้เขาสามารถเอาเท้าแตะพื้นได้สนิท เพราะจักรยานชนิดนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีเบรกติดมาด้วย เด็กจึงต้องใช้เท้าควบคุมความเร็วของจักรยานด้วยตัวเอง ทั้งนี้ผู้ปกครองท่านใดสนใจจะนำบุตรหลานมาเรียนรู้ทักษะการขี่จักรยานขาไถ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0894474848 ครูน็อบผู้ฝึกสอนสมุทรปราการบาลานซ์ไบค์
เหยียบเลี้ยวด้วยเมื่อกี้ วิ่ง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 เหยียบเลี้ยวเนี่ยเหยียบเลี้ยว วิ่งวิ่งวิ่งเหยียบเลี้ยวลุกค่ะโฟกัสด้วยไม่เป็นไรลุกเลย ตะกี้มาเหยียบเลี้ยววิ่งวิ่งวิ่งเหยียบเลี้ยว อย่าลืมเหยียบเลี้ยวเหยียบเลี้ยวตะกี้มองเขาเนาะเลี้ยวให้ถูก เหยียบเลี้ยว โอเคทางนี้ไปเลยลูกวิ่งลงกลวยไปก่อนลูก โอเค อันนี้อันนี้อันนี้ทำเพียอันนี้ อันยากก็ มองทางได้กี่มองทางอันนี้มองทาง คิวอัพ คิวอัพ ดูนะฮานาย่ามอิน ย่ามต่อ เหลือง ย่ามต่อย่ามไว้เขียว ย่ามไว้เหลือง อ้าวถ้าทำตรงนี้ได้
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชน็อบนะครับ เป็นผู้ฝึกสอนของสมุทรปราการบาลานซ์ไบค์นะครับ เวลาฝึกสอนของเด็กๆนะครับ จะเป็นการ ที่ศาลากลางสมุทรปราการนะครับ เป็นช่วงเวลา 5 โมงเย็นไปแล้วนะครับ ถึงเวลาประมาณสัก 20 นาฬิกานะครับ ก็ผู้ปกครองที่สนใจนะครับ สามารถพาน้องๆมาทดลองหรือว่ามาลองเรียนมาฝึกเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ ที่ศาลากลางสมุทรปราการนะครับ ทุกวันนะครับ แล้วก็วันเสาร์นะครับ จะเป็นวันพิเศษของทางชมรมนะครับ ที่จะเปิดรวบรวมนะครับ ชมรมจักรยานขาไถนะครับ ทั้งประเทศไทยนะครับ ก็จะมาวิ่งกันที่ศาลากลางสมุทรปราการของเรานะครับ ทุกวันเสาร์สามารถพาน้องๆมาทดลองหรือว่ามาเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ ส่วนกิจกรรมที่น้องๆเล่นนะครับ จะได้พัฒนากล้ามเนื้อในส่วนต่างๆนะครับ ทั้งมัดเล็กมัดใหญ่นะครับ ฝึกการมองการสังเกตการวิเคราะห์ของเด็กๆนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่ชนิดกีฬาต่อไปที่น้องๆจะเล่นนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี